แจ้งข่าวพี่น้องประชาชนทั่วประเทศสรุปชัดเจนสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนทั้งบัตรเก่าบัตรใหม่และคนที่เตรียมความพร้อมรอการประกาศจากทางกระทรวงการคลังในส่วนของการได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงการคลังเตรียมประกาศ สิบเก้า ล้านคนใครได้บ้างคนที่ได้ต้องทำอย่างไรผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มเปราะบางหากได้รับสิทธิ์ต้องยืนยันตัวตนแบบไหนถึงจะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้สรุปชัดเจนสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในทุกประเด็นเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารสรุปทุกประเด็นสำหรับใครที่สงสัยในส่วนของการประกาศบัตรคนจนรอบใหม่หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งกระทรวงการคลังเตรียมประกาศสิทธิ์อยู่ที่ สิบเก้า ล้านคนใครจะได้บ้างบัตรเก่าต้องทำอย่างไรยังคงใช้สิทธิ์ได้จนถึงเดือนไหนวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรตัวเก่านะคะยังคงรูดถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นหมายความว่าท่านยังคงใช้จ่ายได้เหมือนเดิมตามปกติจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะส่วนบัตรใหม่นะคะเตรียมใช้บัตรในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเริ่มใช้ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ส่วนความชัดเจนในเรื่องของการประกาศผลรอทางกระทรวงการคลังแจ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะบัตรเก่าบัตรใหม่ในส่วนของการประกาศท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ต้องรอทางกระทรวงการคลังประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนรายละเอียดในการประกาศนะคะคุณผู้ชมผู้ที่ลงทะเบียนที่มีสถานะไม่สมบูรณ์ตอนนี้นะคะมีการกากบาทสีแดงอันดับแรกไว้ก่อนรวมถึงผู้ที่ไปยื่นเอกสารรอบแรกไม่ทันถือว่าท่านหมดสิทธิ์ลุ้นไม่สามารถตรวจสอบคุณสมบัติในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้นี่คือกลุ่มแรกและในส่วนของกลุ่มที่สองเมื่อเริ่มประกาศในส่วนของวันประกาศให้ท่านตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์แล้วนะคะถ้าหากท่านไม่ผ่านท่านสามารถยื่นอุทธรณ์กรณีไม่ผ่านยื่นอุทธรณ์นะคะแต่ถ้ากรณีที่ท่านผ่านให้ท่านไปยืนยันสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชมโดยจะมีการทยอยประกาศนะคะในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อาจจะปลายเดือนมกราคมค่ะหากมีการประกาศคนที่ผ่านยืนยันตัวตนกับทางธนาคารกรุงไทยออมสินธกสและสามารถเริ่มใช้สิทธิ์บัตรใหม่ที่เป็นบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปค่ะนี่คือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีการสรุปอัปเดตความคืบหน้ามาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ